สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะไอจะมีเมนูดัดแปลงนะคะมานำเสนอนะคะ ก็คือไอเอาข้าวต้มหมูค่ะข้าวต้มยวนเนาะ เอาลงไปทอดค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะว่าทอดออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทุกคนไอเพิ่งจะค้นเจอเมนูนี้ เพราะว่ามีคำได้รับคำแนะนำจากคนเวียดนามที่ไอไปซื้อข้าวต้มหมูมานะคะ วันนั้นที่เขาบอกว่าเขาอ่ะชอบที่จะเอาไปทอด ไอก็เลยเอาไปทอด เพราะว่าไอกินไม่ทันนะคะ กินแบบที่มันเป็นนึ่งๆเหนียวเหนียวหนึบๆอย่างนั้นไม่ทันไอก็เลย ต้องเอามาทอดแล้วก็จะลองดูว่ารสชาติมันเป็นยังไง ทุกคนดู
Jag ska prova sen till lunch.
ไอยังเหลืออีกนะคะ เดี๋ยวไอจะทอดไว้ให้หมดเลย แต่ตอนนี้คือตอนนี้มัน 10 โมงแล้วไอก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้า ไหน 10 โมงครึ่งค่ะ nästan halv elva älskling
Ja.
คือยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเพราะว่าวันนี้ไอโทรไปหาคุณแม่นะคะ ก่อนที่จะชิมตัวนี้อยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของแม่ไอนะคะ แม่ไออายุครบ 69 ปีค่ะทุกคน ไอก็เลยโทรไปคุยกับแม่นะคะ ใช้ระยะเวลาคุยกับแม่ก็นานอยู่นะคะ เกือบ1 ชั่วโมงนั่นแหละ ก็เลยแบบ <laughs> เริ่มจะหิวข้าวแล้วก็เลยบอกแม่ว่าเดี๋ยวหนูขออนุญาตไปกินข้าวก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยได้เมนูนี้
Okej, jag håller med.
Men <laughs> du förstår inte vad jag säger. Men vill du smaka eller?
Senare. Jag har borstat tänderna.
โอ้ย เซ็งจริงเลย
Smaklig måltid.
Tack
Du får berätta sen om det var gott.
อ๋ออ๋ออ๋อ เดี๋ยวเราจะมาชิมเลยค่ะอาจจะเคยเอาขนม เข่งนะคะ ขนมเข่งอะไปทอด แต่ว่า ข้าวต้มยวนเนี่ยเป็นครั้งแรก อืม อืม มันเป็น texture คล้ายๆคล้ายขนมบ้าบิ่น แต่ว่ารสชาติของข้าวต้มหมู ถ้าใครเคยกินข้าวต้มยวนมันก็จะไม่หวานใช่ไหมคะ ไอกินตรงที่กรอบๆอร่อยทุกคน คือไอไม่ได้ชุบแป้งอะไม่ได้ชุบแป้งหรือไม่ได้ชุบไข่นะคะ ทีนี้บางตัวเนี่ย เขายังไม่แห้งดีไอก็ไปพลิกเขาอย่างเงี้ยค่ะ ไส้ก็เลยทะลักออกมา บางตัวถ้าไส้เขาถ้าเราทอดได้กรอบดีนะคะ ทอดให้มันกรอบๆไส้เขาก็จะยังฟอร์มตัวอยู่ข้างในนะคะ มันก็จะเป็นแผ่นแบบนี้สวยค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแตกๆนะคะ เพราะไอ้ทอดไม่กรอบ อันนี้ร้อน ทุกคน อร่อยนะ กินง่ายขึ้นด้วย อาหารเช้าอันเลิศรสของไอ อร่อยค่ะ ถ้าเรา ตัดบางๆแล้วเวลาเราทอดให้มันกรอบ มันจะเหมือนเรากินขนมแบบ ไอคิดถ้าเราจิ้มน้ำจิ้มปอเปี๊ยะ หวานๆเปรี้ยวๆมันก็น่าจะเข้ากันด้วยนะ แต่วันนี้ไอไม่ได้ทำน้ำจิ้มนะคะกินแบบเปล่าๆ มีหมูข้างในค่ะ ไอชอบ เดี๋ยวชิ้นนี้ไอจะเอาไปทอดใหม่ค่ะ ให้กรอบ กำลังทอดข้าวต้มอยู่นะคะทอดข้าวต้มหมู ก็คงจะใช้เวลานานมากเพราะว่ากว่าเขาจะกรอบนะคะเพราะว่าตอนที่ไอทอดก่อนที่จะมากินให้ทุกคนดูอ่ะมันก็ใช้เวลาแบบประมาณ10 นาทีไอก็เลยว่าไม่อยากจะรอก็เลยไปชงกาแฟ กาแฟคอลลาเจนนะคะ มา คุยกับทุกคนนะคะ เพราะว่า ไอหายไปก็หลายวันเนาะไอส่งไลฟ์ล่าสุดน่าจะเป็นวันพุธนะคะ วันพุธที่แล้วนะคะ ซึ่งไอจำไม่ได้ว่าวันที่เท่าไหร่ แต่วันนี้ที่ไอทำคลิปเนี่ยเป็นวันที่ 17 มกราคม 2564 ซึ่งก็เป็น วันคล้ายวันเกิดของแม่นะคะ นั่นแหละ ไอจริงๆอ่ะตอนแรกว่าจะโทรหาแม่ตอนก่อนที่ไอจะเข้านอนเมื่อคืนนะคะ ซึ่งปกติแม่เขาก็จะตื่นประมาณราวๆตีสี่ตีห้าอะไรเงี้ย แต่ว่า ตอนนั้นมันประมาณ5 ทุ่มที่เมืองไทยเนาะไอก็ ไอ5 ทุ่มของสวีเดนคราวนี้ก็พี่ขุนเขาก็เข้านอนแล้วไอก็เลยแบบว่าไม่อยากโทรไป เพราะว่า ทางนี้กำลังเหมือนแบบล้มตัวลงนอนก็กลัวนางจะตื่นอะไรเงี้ยค่ะ กลัวรบกวนนางก็เลยบอกเอ้ยไม่เป็นไรก็ โทรไปหาแม่ตอนที่เราตื่นนอนนะคะ นั่นแหละ ตื่นเช้ามาไปดูในไลน์กลุ่มก็แบบว่า <laughs> ลูกหลานส่งคำอวยพรไปให้คุณยายคุณย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นแหละ ก็เหลือเราคนเดียวนะคะ เราก็เลยตื่นนอนมาปุ๊บไอตื่นมาเกือบเกือบ7 โมงเมื่อเช้านะคะ เวลาที่สวีเดนไอก็เลยแบบรีบส่งข้อความไปหานะคะ แล้วก็บอกส่งข้อความไปบอกพ่อด้วยว่า เดี๋ยว หนูอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวหนูจะโทรหาแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจริงๆพ่อกับแม่เขาก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละทุกคน แต่หมายถึงว่าบางทีแม่เขาจะไม่อ่านไงเขาจะไม่อ่านไลน์เขาก็มีโทรศัพท์คนละเครื่องด้วยนะ แต่เขาจะไม่ค่อยอ่านไลน์แต่พ่อนะเขาจะอ่านเขาก็จะทำเป็นเสียงเตือนไว้อย่างเงี้ย พ่อก็ตอบมาทันทีเลยบอก ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย บอกพ่อบอกว่าถ้าโทรหาแม่นะให้โทรเข้าเครื่องแม่เลย เพราะว่าแม่เขาจะได้ หัดรับเวลาเราโทรเข้า เวลาโทรเข้าอาจจะใช้ไลน์แอปพลิเคชันแล้วก็โทรเข้าผ่านไลน์ใช่ไหมคะนั่นแหละเพราะปกติอะบางทีโทรเข้าเครื่องแม่โทรยังไงแกก็ไม่รับอะค่ะทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหมแม่น่ะเขาจะชอบวางโทรศัพท์ไว้อีกที่หนึ่งแล้วเขาก็จะเดินไปทั่วบ้านบางทีอยู่ในครัวบ้าง บางทีซักผ้าอยู่ ส่วนนอกครัวอะไรเงี้ยทุกคนเขาก็จะไม่ได้ยินนะคะ นั่นแหละไอก็เลยมักจะโทรเข้าเครื่องพ่อเป็นประจำนะคะ ก็เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งที่ไอแบบ มีเขาเรียกอะไรน่ะคือ เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งที่ทำให้เราคิดถึงแม่มากขึ้นนะคะ จากที่ว่าเราก็คิดถึง แม่คิดถึงพ่อในทุกๆวันอยู่แล้วนะคะแล้วนึกถึงเขาทุกวันแต่วันนี้เราก็จะคิดถึงมากเป็นพิเศษ เพราะว่า อยากให้เขาได้กินอาหารอร่อยๆอยากให้แบบว่าลูกหลาน ไปรวมตัวกันทำกับข้าวให้พ่อกับแม่กินแต่ว่าในความเป็นจริงมันก็เป็นไปอย่างนั้นไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงโควิดนะคะ แล้ว ที่ผ่านมาเนี่ยช่วงปีใหม่เนี่ยก็รู้สึกว่า พี่ชายพี่สะใภ้เนี่ยเขาก็เหมือนเขาน่าจะได้ลงไปเจอพ่อกับแม่แล้วแหละนะคะ ประมาณช่วงปีใหม่นะคะ ทุกคนนั่นแหละพอถึงวันเกิดแม่วันคล้ายวันเกิดแม่ก็เลยเหมือนประมาณว่าเหมือนเขาเพิ่งจะเจอกันนะเขาอยู่กันคนละจังหวัดนะ แต่เราก็ต้องขอบคุณเทคโนโลยีที่แบบว่าทำให้การสื่อสารการติดต่อสื่อสารมันง่ายขึ้นแต่ในความรู้สึกไออะ ยังไงมันก็ไม่เท่ากับที่เราเจอกันตัวเป็นๆเนาะ ได้กินข้าวด้วยกัน ไออยู่ไกลก็ได้แต่ส่งความคิดถึงไปนะคะได้โทรหาก็เห็นกันผ่าน LINE แอปพลิเคชันมันก็ความรู้สึกมันก็ได้ไม่เท่ากับที่เราได้เจอตัวเป็นๆ นะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะชีวิตช่วงนี้นะคะแล้วก็เรื่องอัปเดตนะคะที่อยากจะเล่าสู่กันฟังเนาะไอ้ก็หายไปนะคะ แล้วเมื่อวานก็อย่างที่บอกก็คือไอ้เหนื่อยไอ้ก็บอกพักพักจริงๆพักทั้งวันนะคะกินข้าวเสร็จก็ไปนอนนอนตื่นขึ้นมาพี่ขุนก็เอากาแฟเอาขนมมาเสิร์ฟนะคะ ก็คือเมื่อวานจะใช้เวลาแบบ ทำกับข้าวกินแล้วก็นอนคือพักล่างอ่ะพักล่างวันนี้ก็มีแรงนะคะมีกำลังนะคะคุยกับแม่ก็หน้าตาสดใสดีนะคะทุกคนก็คือเหมือนเราได้กำลังใจกลับมาด้วยอะไรเงี้ยก็เลย มีแรงต่อที่จะทำคลิปให้ทุกคนทักทายทุกๆคนนะคะ เดี๋ยว ไอจะขออนุญาตไปดู ทอดข้าวต้มหมูของไอก่อนนะคะแต่ว่าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะวันนี้ก็สัพเพเหระค่ะเล่าสู่กันฟังนะคะทุกคนคิดถึงทุกคนมากเลยค่ะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
Played this game and
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของแม่นะคะไอก็นึกถึงตอนสมัยที่เรายังเด็กๆนะคะว่าชีวิตความเป็นอยู่ของเราก็ค่อนข้างที่จะ อัตคัดนะคะแต่ว่าพ่อกับแม่ก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เราทั้ง4พี่น้องนะคะได้มีชีวิตที่ดีๆนะคะทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะส่วนรูปนี้ก็เป็นรูปพี่ขุนตอนเด็กๆนะคะน่ารักมากเลยนะคะพี่ขุนตอน6ขวบนะคะ ก็ ถึง วันเกิดของแม่ก็ทำให้นึกถึงในวัยเด็กนะคะทุกคนว่าแม่เหนื่อยแค่ไหนกว่าที่เราจะโตมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ